สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับบูครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องนะครับ Mega Space Molly อะไรเอ่ย
มอล ลี่ egg tart นะ
Egg Tart คือ
ทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่
ใช่
ของใครอ่ะ
ของบู
อ่ะ ว่าแล้วเราก็มาแกะกันเลยดีกว่า
ป้าถ้ามีทาร์ตไข่แบ่งให้บูด้วยได้ไหมอะบูอยากกินทาร์ตไข่ครับ
แล้วเขาจะมีมาให้ไหมอ่ะ
อยู่ด้านหลังมอลลี่อะป้าแกะให้บูกินหน่อยนะ
อ่ะ มีการ์ดหนึ่งใบ
การ์ดหนึ่งใบ บูต้องไปแกะอีกใช่ไหม
นี่
บูต้องไปแกะการ์ดใช่ไหมป้า
ใช่ใช่ใช่บูบูแกะการ์ด Egg Tart 400%
เอ็กทาร์ตนะ
ใช่
ด้านหลังก็จะเป็นลายเหมือนข้างกล่องเลยนะป้า
สวยนะ เขียนว่าอะไรเนี่ย Mix Package ของเคนนี่บอกลายสวยมากเลยนะครับ
เต็ม
ตัวกล่อง เรามาดูปืนกันดีกว่าโอ้โหนี่ ปิ้ง
อบไหม้ด้วยนะ
สวยงาม มันต้องอย่างนี้แหละ ไม่ไหม้หน่อย นี่ ปิ้ง
โอ้โหป้าบูจะจับลี่กินได้ไหมอ่ะ
น่ากินใช่ไหมเล่า
ใช
ไว้ถุง่มือนี่สีตุ่นๆมากเลย อ่ะ ถอดหน้ากาก ถอดหน้ากาก
แกะหน้ากากของเจ้าออกมา
ค่อยๆลอก
ป้า ทำไมลี่เขาสูงกว่าบูอ่ะ
เขาสูงกว่าทุกตัวแหละบุ้ง ไม่ใช่เพิ่งสูง เขาสูงมานานแล้ว
บูต้องแหงนคอคุยหน่อย บูเหนื่อย
มี
ตุย
ไซส์400ป่ะล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ด้านหลังเป็นอะไร
นี่ไงป้าทอดไข่อยู่ข้างหลัง
โอ้เดี๋ยวเขย่าก่อน
บู อยากกิน
พี่ให้มันแบบเห็นหน้า
เห็นหน้าไข่
นี่หน่อย ไม่ค่อยเห็นเลย
ป้าทาร์ตความหมดทุกอันเลย
เออ ทัดความหมดเลย ปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> ไม่ต่าง
สรุปรีพัง
มันประกบกันน่ะ อันนี้แล้วกัน พอเห็นอันนึง นะครับ ด้านหลังนี่ เป็นโลโก้นะครับ เหมือนเปิดร้านขายขนมเลยนะ
ป้า
Egg Tart ว่าไง ว่าไง
อยากกินนะ
ฮะ แล้วทำไงเปิดไม่ได้อ่ะ เปิดยังไงเรา
ป้า
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ออก
ทำไมป้าไม่ตามใจบูเลย
มันเปิดไม่ออก อ้าว นะครับ ดูดิ เปิดเอ้ย
ชเว ง
สวยงามพอเปิดแล้วหน้าตาก็ดูใสๆขึ้นมา
อุ้ย นี่เป็นดีไซน์นะ ป้า
ดีไซน์ใช่ตัวนี้เป็นตัวสีเหลืองนะครับปกติลี่เหลือง เนี่ยเห็นอยู่แค่ประมาณ3คอนะครับก็คือกาฟิลไหมกาฟิลต้องเป็นเหลืองไหม
กาฟิลออกส้มนะป้าเป็นสปอนบ๊อบ
กาฟิลออกส้ม สปอนบ๊อบเหลืองๆนะครับแล้วก็จะเป็นตัวไซส์ 1000% ที่เป็น แลมโบกินี่ที่เป็นสีเหลือง นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหลืองแบบส้ม
ไปทำสวนไหม
ๆไม่ไปเราจะไปทำขนม
ฮะ
เราจะไปทำขนม
ชวนไปทำสวนก็ไม่ไปหยิ่งจังเลย มาก็ต้องช่วยกันทำมาหากินสิ
ก็มาแค่นี้แหละมาโชว์ยั่วๆนะครับก็เท่านี้เลย
ยั่วๆเท่านี้เลยตัวเดียว
นะ ใช่ใช่
ไปดีกว่าบุ๊กไปนอนแล้วนะครับท่านผู้ชม
สวยงาม โอเค โชคดีบ๊ายบาย
บาย